สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดพี่น้อง ไปซื้อของร้านแขกบักพริกอยู่ซ้ำนี่3 บาทพี่น้อง 3 ยูโร บักพริกบักเขือ อัน บักถั่วลันเตาพี่น้องถั่วลันเตา บาทหนึ่งเด้อไออันบาทยูโรอันละ ยูโรหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ไปซื้อของร้านแขก ร้านแขกร้านนั้นขายผัก พวกแขกแขกอัน ตุรกีพี่น้อง ได้ผักถืกมา ได้บักถั่วมาพร้อมมาตำบักถั่วพี่น้อง มาตำบักถั่วสิกินตำบักถั่วกับไส้ตัน ต้มไส้ตันพี่น้องกินกับตำบักถั่วตำบักถั่วแก้ม ตำบักถั่วอันเป็นแจ่ว กินกับไส้ตัน อันต้มหมูสับไว้ให้สีดาแหน่ก็เลยเอามาซดรองคอมาพี่น้องมาไปกินนำกัน กินนำกันต้มจืดร้อนๆ มาพี่น้องมา ไข่จนดำถั่ว ต้มจืด บาสิยำค่ะอยากกินตำบักถั่วพี่น้อง เดี๋ยวยังสิยำ กินกับตำบักถั่วก่อน ตำบักถั่วเป็นแจ่ว มื้อนี้ไปตลาด ซื้อผักพี่น้องได้ผักมาหลาย เดี๋ยวกินแล้วสิไปเด็ดอัน ล้างบักพริกแช่บักพริกไว้เดี๋ยวไปเด็ดบักพริก แช่บักพริกใส่น้ำมัน ด่างทับทิม เดี๋ยวสิไปเด็ดไว้แล้วก็สิแช่ สิแพ็คไว้ถ้ากินไหล ไว้ดนเนาะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนจั่งสิไปเด็ดบักพริกต่อ มื้อนี้ไปซื้อผักร้านแขกพี่น้อง หุงข้าวฝรั่ง ใส่ถั่วเขียวพี่น้อง เครื่องซักผ้ารบกวนมื้อนี้ ซักผ้าสองรอบแล้วพี่น้อง ผักพี่น้องผัก นะ ที่ออมสิเฮ็ดจั่งใดขึ้น บักเขือ เห็นมันงามก็ซื้อมาอีก ออนซอนมันพี่น้อง สิเฮ็ดลาบหมูกินนะ ลาบหมูลาบปลา แล้วก็เจียวก็งามงาม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า เกือบหมดพี่น้อง เกลี้ยงบ่ แซ่บคัก บักพริกถึกๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิไปเด็ดบักพริกไว้ แช่แข็งไว้